ค่ะมีพริกเผาแซ่บ
แซ่บบ่ครับ
แซ่บจ้ะ
อ๋อแซ่บ คือกินเป็นตาแซ่บแต่บัดเนี่ย
อันนี้
อันบ่ฮู้ขนมปังกับแม่ค้าอันใดแซ่บกว่ากันเด้
ชาไทย
<laughs> อันพ่อค้าแซ่บบ่ครับ
แซ่บครับ
แซ่บครับนี่
บ่แม่นขนมแซ่บเด้
อิหยังแซ่บครับ
คนกินเนี่ย
พ่อค้าแซ่บครับเพิ่นว่า
แม่น
เออนี่ปัดปิ้งปังเด้อครับเด้อนี่เพิ่นปิ้งเองนะครับปิ้งเองกินเองนะนี่นี่ มา อืม อือหือบ่สนลูกเลยครับทั้งสองคนบ่สนลูกเลย <laughs> บ่สนลูกเลยพูดอะลูกย่างไปทางใดพูดอะ สนขนมก่อน
ใบเตยโอเคป่ะคะหวาน
ใบเตยแซ่บ
ใบ
หวาน
ใบเตย
อันนี้ไหม
ใบเตยกับชาไทยแซ่บ
ใบเตยกับชาไทยแซ่บ
ว่าใบเตยปลูกเองเลยด้วยนะ
ปลูกเองเด้อครับใบเตยเนี่ยไปหาพันธุ์มาเองเลยเด้จากเทือกเขาอเมซอนเลยเด้
นี่หน่อย
นั่นแหละ
เตยหอม
มาแต่เขาหิมาลัย
เขาอเมซอนเขาปลูกไว้ข้างเด็ก
อ๋อบอกไปลกมาเลยนะ
ปตท ไปลกมา
ได้ครับเออ พี่กับเอาพี่คือกินยอมคือพระแท้
อืม
พี่ก็กินอันเป็นตาแซ่บคือจังอันเพิ่นแหน่ นี่ครับนี่ครับนี่ครับ <laughs> นี่ครับโอ้โห
แต่ว่า แม่ค้าปิ้งเองกินเองยังบ่
อ
ครับ
ได้ขายดอก
ปิ้งเองกินเองก็สิบ่ได้ขายแหละเนาะ
ื ม